โอ้โห
เนี่ย
ดูของแม่ นี่แม่ไม่ต้องไปไหนเลยแม่ตามจับแค่ในไร่ยังได้ขนาดนี้เลย
เราอยู่ก้นกระป๋อง แต่แม่อยู่ครึ่งกระป๋องอ่ะเออ
ครึ่งกระป๋อง
เฮ้ยนี่สองตัวเลย
อุ้ยอึ่งปากขวดสองตัวเลย
เฮ้ยนี่สองตัวเลยอ่ะตรงนู้นก่อนตรงนู้นก่อน นี่นี่นี่
แต่ปันหาไม่เจอเลย
นี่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 
นี่
เฮ้ยนั่นเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเร็ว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 โอ้ยตัวนี้ไข่เต็มท้องเลยนะใช่ป่ะใช่ไข่ป่ะ
ตัวใหญ่มาก ไม่รู้มัน
โอ้โห
น่าจะใช่ ทุกคนดีโดไม่รู้ไปโดนตัวไหนมานะคะเดินตามปันไม่หยุดเลยอะทั้งที่พี่มันอะ ฝนตกฟ้าร้องก็นอนแต่มันเนี่ยเดินเดินแบบเดินไม่หยุดเลยอะดูดู
นี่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 ปากกวด จึ๊บจึ๊บจึ๊บ คืนนี้ก็เป็นอีกคืนนะครับที่ฝนตกหนัก วันนี้ผม
ดีโดยังจะออก
กับตากล้องก็เอ้ยไม่ใช่ผมตากล้องและปันปันนะฮะก็ เดินออกไปจับอึ่งอีกแล้วแต่ตอนนี้คือมันออกที่ในหมู่บ้านของ ผมและปันปันเลยนะฮะ นี่
ของหมู่บ้านเราใช่ไหม
ใช่มันออกที่หมู่บ้านเราเราไม่ต้องไปที่หมู่บ้านคนอื่นแล้วไง
เออวันนั้นวัน เมื่อวานเราไปจับที่บ้านลุงนะคะ เอ้ยดีโดอย่าเหยียบข้าวโพดนะลูก
มาอย่างนี้ไปดูทางนู้นต่อไปไปดูตามทางมันชอบอยู่ตามทาง
โอเคโอเคปะ
ไปนี่นะฮะก่อนตอนนี้จับได้แล้วหลายตัวเลยประมาณ10กว่าตัวเนาะ
นี่ดูไปดูข้างในมีสองตายายมา จับอึ่งไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าไป
นี่นะครับที่บอกนี่ดูหลายตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนยังตกอยู่นะแต่ตกไม่หนักแล้วตกปล่อยๆแล้ว เดี๋ยวไปหาต่อครับ นี่ครับนี่นี่นี่ออกแล้วออกแล้วนี่ตัวนึง เออไปเรื่อยๆ
อุ้ยจับคู่แล้วเฮ้ยจับคู่ผิดเปล่า
<laughs>
อึ่งกันแต่อึ่งก็คู่
ไปไปไป ไปก่อนไปก่อน เดี๋ยว หาดูตามข้างทางกันนะครับ มันชอบออกมา แบบว่า มันตามเสียงกันนะเนาะ นี่ตัวหนึ่ง
ที่ไหน
เนี่ย นี่เนี่ย เออไป โอ้ร้องใหญ่เลยนะฮะแต่เอาไม่ได้เพราะน้ำมันลึก
มี FC บอกว่าให้ส่องไฟไปไกลๆ ไอ้พอปันส่องไฟปัญหาไม่เจอต้องส่องได้แค่นี้
โอ้แฉะเลยอะ นี่เจอแล้วครับเจอแล้วครับ เอาหนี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  ได้แล้ว นี่ ได้ยินมันร้องอยู่แถวนี้แหละ เนี่ย เฮ้ยนี่สองตัวเลย
อุ้ยอึ่งปากคูสองตัวเลย
เฮ้ยนี่สองตัวเลยเอาตรงนู้นก่อนตรงนู้นก่อน นี่
แต่ปันหาไม่เจอเลย หาไม่เจอเลย
ฟังเสียงมันร้องไงมันไม่ได้ร้องอยู่ในอ่างในแอ่งน้ำอ่ะแล้วก็เลย เห็นง่าย จับง่ายหน่อย นี่
อุ้ยตัวใหญ่
อุ้ย ตัวใหญ่ด้วย หาดูต่อ ไปจับแล้ว
เอากระป๋องมาสองตัวเลย
โอ้โห สองตัวเลยเหรอ
เออมันไม่กลัวไฟ
เอาจับกระป๋องไว้ โอ้โห
เอาไว้ตรงนี้นะ
เออแล้วน้ำจะลึกไหมเนี่ย
เนี่ย
ไหนอุ้ยว่าจับ นี่แต่กล้องยินเสียงร้องใกล้ๆแถวนี้แหละ
โอ้ยเจออีกแล้วอ่ะ
ไหน เฮ้ยจับง่ายจังอะ
เอ้ ยมันไม่กลัวเลย
น้ำไม่ลึกด้วย นี่แต่กล้องเดินมาแล้วนะ
เดี๋ยวไปมั้ง เอาเนี่ยเธอ
ไหน
เนี่ย
เอ้า อยู่ข้างกระป๋องเอง ดีโดก็มาเรื่อยๆนะฮะดีโดมาทุกที่
ดีโดตามเรื่อยเลยดีโดไม่อยู่นิ่งเลยอ่ะ
นี่
ไหนเนี่ย
นี่ตัวหนึ่งนะครับนี่ตัวหนึ่งอยู่ข้างทางเลย อ้วนจัด ไข่เต็มท้อง มีไหม
เดี๋ยวลองส่องก่อนนะ
ร้องกันให้ลั่นเลยนะฮะ แต่เอาไม่ได้บางทีอ่ะ นี่ครับมาจับข้างถนนเจออีกแล้ว นี่ เฮ้ยนั่นเองเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่
เร็ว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 โอ้ยตัวนี้ไข่เต็มท้องเลยนะใช่ป่ะ
ตัวใหญ่มาก
ใช่ไข่ป่ะ
ไม่รู้มัน
โอ้โห
น่าจะใช่
อ้วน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 จัด
น่าจะใช่
ไปหาดูต่อครับ ไปเอาจับเลย
ไปมีข้างหน้าอีกเหรอ
ข้างหน้าอีกนู่นกระโดดอยู่
รถยนต์มา รถยนต์มา
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเร็ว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 
วิ่งวิ่งวิ่งรถยนต์มา
เร็วกระโดดแล้วกระโดดกระโดดแล้วกระโดดแล้วกระโดดแล้ว โหร้องเยอะเลย
ข้างในนั้นก็มีคนหาอยู่นะคะ
ข้างในมีคนหาอยู่เหมือนกันนะครับหลายคนด้วย
เยอะๆปะ เราหาข้างทางก็เจอแล้วไง
เออ
อันนี้เฉพาะหาข้างทางนะ แต่ที่ไร่อ่ะปล่อยให้พ่อกับแม่หาไป
โอเค เราหาข้างทางนะ
ใช่
มีข้างทางอีกแล้วครับผม
ลองเยอะแยะ
ร้องเยอะแยะเลยครับ แต่เราหาข้างทางเหมือนเดิม นี่ตัวหนึ่ง
เห็นลม
เอา
ถือลมมาเนี่ย
จับเลย
เนี่ยพวกจอดหากันเพียบเลยเนี่ยเห็นไหม
ใช่เขาจะหาข้างทางกันนะครับ
หมาก็เห่าอึ่งก็ต้องจับ
หมาก็เอาอึ่งก็ต้องจับ เมื่อกี้เจอปูอยู่ตัวนึงปูมันออกมาด้วยนะ
ฮะ
ปูนา
ปูเป็ดอย่าอ๋อ
ปูนา ที่ไหนไม่รู้ไปไหนแล้ววะ
ปูนาเหรอ
นี่ไง
ปูอะไรเนี่ยตัวเบลอเลย
โอ้ยแต่เราไม่เอานะครับเดี๋ยวเราเอาไว้ข้างทางดีกว่าเดี๋ยวมันโดนรถเหยียบ ไป เดี๋ยวรถเหยียบ
นี่ จับง่ายมากเลย อันนี้จับง่ายกว่าอึ่งยางเยอะเลยนะคะ ได้เยอะแล้วนะเฉพาะข้างทางนะเนี่ยดูดิ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย นู่นอีกนู่นอีก มันใส่จะลงน้ำแล้วระวังหลุดระวังหลุด
เนี่ยร้องตรงนี้เองเนี่ย
เออมันจะลบเปล่าไม่รู้เนาะ
น้ำเต็มเลยลก
ข้างทางเดินดูกันปะ
ได้
ร้องโก๊ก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  เนี่ย เอา
เดี๋ยวนะบันนี่เสียงลงข้างๆเองเนี่ย
ใช่มันร้องข้างๆ
เนี่ยฝั่งนี้
มาไหนอะ เจอไหม
เสียง
อุ้ยจับได้ด้วย สุดยอด
มันแน่อยู่แล้วพี่ถ้ามันจับไม่ได้ใครจะจับได้คะ
ไป ดูต่อ
อ้าว จับตัวเดียวเงียบเลยนะ
นู่นนะข้างหน้านู่นใช่ไหมนู่นนะก้อนหนึ่งนะขาวๆเห็นปะ
คังคกเปล่าเห็นตะกายเลยอะ
ไม่รู้ เนี่ยมันเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่ามันรกอ่ะ เออคางคกเปล่าวะ
ตัวใหญ่มาก
ใบไม้
นี่อะไรเนี่ย เขียดกับปัง
เครียด นั่นนะใช่ปะ ตามันเหมือนไม่ใช่เลย เอาเครียดไปแล้ว นี่ ตะมุตะมิ
ทำมันตรงนี้ปล่อยไหมล่ะ
<laughs>
ปล่อยดีมั้ง ตอนนี้ฟ้าก็ยังแลบอยู่นะน่ากลัวมากเลย นี่ของปัญหาได้ เอ้าทำไมรูขาดแบบนี้ก็หายหมดดิ นี่ในไร่อันนี้ไปเจ็บไปจับข้างทาง
หลายตัวแล้วแต่ยังสู้แม่ไม่ได้
ทำไม
แม่ได้เยอะกว่า
จริงเหรอ
เอาไปหยิบมาดิไปหยิบมาเปรียบเทียบกันเลย
โอ้โหดูของแม่
เนี่ย
นี่แม่ไม่ต้องไปไหนเลยแม่ตามจับแค่ในไร่ยังได้ขนาดนี้เลย
เราอยู่ก้นกระป๋องแต่แม่อยู่ครึ่งกระป๋องอ่ะเกินครึ่งแล้วด้วยเนี่ย
ครึ่งกระป๋อง นี่โอ้โหดูดูดู
กู
ไม่ใช่ไข่นะ
เอ้ยอาจจะเป็นไข่ก็ได้นะ
นี่แต่ว่าของเราอึ่งปลาขวดเยอะ
โอ้ยตุ๊บป้อง ไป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 จับต่อเร็วเร็วเร็ว กลับมาที่ไร่แล้วนะครับโอ้โหร้องเต็มเลย ทางลงอยู่ไหนทางลงอยู่
อยู่ตรงกลาง
เงียบแล้ว <laughs> ยังไม่ทันถึงเลย
อ้าวเงียบแล้วอ่ะ
เงียบเลย
ดีเด้อ
โอ้ยอยู่ข้างอยู่ข้าง เป็นไง นั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ เออลงแล้วลงแล้ว
เอ้าลงเลย
นี่เสียงน้ำกระเพื่อมแน่เลย
ดีเด้อหนูไม่ต้องลงลูก น้ำลึก พูดไม่ฟังเลยทุกคน
แล้วน้ำกระเพื่อมอย่างนี้มันก็ รู้ตัวนะก็ไปเลย
เพิ่งจะลงเอง แล้วฉลาดด้วยนะตรงเนี้ยนะ
ดีโดไปช่วยจับอึ่งแล้วช่วยกวนอึ่งให้ตื่นไม่รู้
เฮ้ยมันฉลาดจริงอะ ได้ปะ
ได้สิระดับไหนแล้ว เอา
เงียบเลย
เงียบ
กลับไปแล้ว
ตัวอย่างกันนะ ไม่หนีด้วย
ทุกคนดีโดไม่รู้ไปโดนตัวไหนมานะคะ เดินตามปันไม่หยุดเลยอะทั้งๆที่พี่มันอะ ฝนตกฟ้าร้องก็นอน แต่มันเนี่ยเดินเดินแบบเดินไม่หยุดเลยอะดูดู ดีโดไปโดนตัวไหนมาลูก
ดีด เละเทะหมดแล้ว
<laughs> นี่ข่าวมันจมไปครึ่งหนึ่ง ตอนเนี้ยพี่ๆมันอะกินอิ่มกินอิ่มนอนหลับไปกันหมดแล้วเหลือแต่มันนี่แหละ
ไปไปนอนไป
ทุกคนนี่ก็อึ่งที่ปันจับมาได้นะคะ ดูตัวอ้าวไปแล้วไปดีกว่ามันว่า นี่โอ้ยดู ดูนะคะ ดูดู
ดูข้างหลังที่มีไข่เปล่า
ตัวใหญ่มาก
ไหน
เจอเนี่ย
เออโอ้ไข่ไข่
ดำๆเนี่ยไข่ ไข่เต็มท้องเลยนะคะ
อืม บางตัวมีไข่แล้วนะ
นี่ แต่พ่อกับแม่หาได้เยอะพ่อกับแม่ก็กลับไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวปันก็จะไปจับอีกนะคะ หลังจากนี้แต่ว่าปันขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันนะคะ นี่
โอ้โหเห็นลายไข่เลยเนาะ ชัดแจ๋ว เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน